Max ต้องไดกิน Max Inverter
ทยอยทยอยเปิดเพลงกันไปอย่างที่บอกคุณผู้ฟังนะคะ เมื่อกี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบนั้นนนท์นะคะ แล้วก็อินเทอร์เวอร์ใครถามมาว่าพี่จะเปิดไหมพี่เปิดแน่นอนโยบอยทีเจกับณเดชน์นะคะ แล้วก็เวลาของเราเราก็เริ่มต้นที่ซ้อมมีแฟนสี่โมงเย็นอีก ยี่สิบเจ็ด นาที ที่เราถามคุณผู้ฟังเอาไว้ว่าบางทีเราก็ถามอะไรเพี้ยนๆเพราะว่าถ้าถามซีเรียสคุณผู้ฟังเขาว่ามันเครียดเกินไปจ้ำถามว่าคุณผู้ฟังคิดว่า จี ดี พี ปีนี้ของเราเนี่ย มันจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่าที่เขาวางไว้ ถ้าถามคำนี้คิดว่าคุณผู้ฟังคงจะบอกว่า อย่างเงี้ยนึกออกป่ะพี่ใบหวยซะยังง่ายกว่าทำไมเราต้องมารู้ค่า จี ดี พี หรือคุณผู้ฟังอยากรู้หนี้ครัวเรือนโดยเฉลี่ยของคนไทย ที่ตกประมาณ สี่แสนกว่าต่อหัว
อือฮึอือฮึ
เราก็จะเศร้าป่ะ
ครับ
เราจะเศร้า เพราะฉะนั้นถามไปเลย คุณคิดว่าถ้ามันเป็นไฟบังคับ
อืม
คุณเจอทางแยกของชีวิต ประตูซ้ายย้อนอดีตไป สองร้อยถึงสามร้อย ปีเลทเซ
อืม
สามร้อย แต่ถ้าประตูขวาไปอนาคต สามร้อย คุณจะไปอดีตหรืออนาคต คนส่วนใหญ่ที่ฟังช่วงอ้อม ในช่วงวันนี้ ของ อี เอฟ เอ็ม
ครับ
เลือกไปอนาคตนะคะ
อือฮึ
ซึ่งแปลกใจอยู่เหมือนกัน เลือกไปทางฝั่งยายอ้าน
อืม
ขอไปอนาคต
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่า ในเมื่ออนาคตเราก็จะเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมไอ้นี่นี่คนนี้เลือกอดีตเอ๊ะ
อืม
เราเป็นคนแปลกหน้าแต่ผมว่าอนาคตจะเดาทางได้ง่ายกว่า
เรื่องอนาคต
ว่ามันเปลี่ยนไปยังไง แต่อดีตผมว่าน่าจะอยู่ยาก คุณผู้ฟังมีทรงรู้สึกว่าอยู่ยาก บางคนก็บอกว่าขอไปอนาคตเพียงเพราะว่า ถ้าจะต้องไปล่าสัตว์ ไม่ใช่สายลุย ไม่พร้อม
อือฮึ
เพราะว่าถ้าลองนึกจินตนาการสามร้อยปีย้อนหลังคุณผู้ฟัง
อือฮึ
จินตนาการสามร้อยปีย้อนหลังถ้าจะว่ากันไป มันก็จะตกราวๆปีสักสองพันสองร้อยหกสิบสามป่ะ เพราะปีนี้คือสองห้าหกสาม
สองห้าหกหก ครับ
เอ้ยหกหกอ่ะตายละทำไมฉันอยู่ในอดีต ฉันยังเป็นปีสองศูนย์หนึ่งเก้าอยู่เลยเหรอทำไมฉันเป็นคนแบบนี้ท่านขอโทษ อ่ะ ก็จะเป็นสองสองหกหกถูกไหม
อือฮึ
สมมติย้อนไป สามร้อยปีนะคุณผู้ฟังเต็มที่เลย เต็มที่สามร้อยปี คิดไม่ออกเลยว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกไปอ่ะถ้าเกิดประเทศไทยคุ้นสุดอ่ะ
อือฮึ
สมมุติเราก็ต้องเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นคนไทยเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว
อือฮึ
คุณผู้ฟัง เงยหน้าคุยกันได้เปล่าก่อน
อือ
สบตากับใครได้เปล่าก่อน ถ้าสามร้อยปีที่แล้ว มันไปไกลกว่า สมัย สมัยเนี่ยกรุงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยยังแค่สองสามสองห้า
สองร้อยปีใช่ครับ
ทะลุไปอีก ทะลุรุ่นพระเจ้าตากยุคพระเจ้าตากไปอีก กรุงธนบุรี ถูกไหมเพราะกรุงธนบุรีจะอยู่แถวๆสองสามหนึ่งนิดๆ
ใช่ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นั่นแปลว่าเราทะลุเฉียดขึ้นไป ถ้าอย่างที่เราบวกลบกันจะเป็นสองสองหกหกงวดนี้จะออกหรือเปล่าเอ่อสองสองหกหกนั่นแปลว่าเราอยู่แถวแถวกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ถ้าเราอยู่กรุงศรีอยุธยา
อืม
ตัดไปตอนบน เชียงใหม่เชียงรายยังเป็นอาณาจักรล้านนา
ใช่ ยังเป็นอาณาจักรล้านนา
ยังไม่ได้นับว่าเป็น
เขาเขายังปกครองตนเองอยู่อืมถูกต้อง
จังหวัดเชียงรายและยังเกาะ ถูกไหมคะแล้วอาจจะมีความยึดโยงอยู่กับชาวพื้นถิ่นที่เป็นพม่าหรืออะไรอย่างนั้นเป็นทางลาวทางนั้นอีก
ใช่ทางทางบนใช่
คุณผู้ฟังจะเราจะไปอยู่โอ้โห เรา จะไหวไหม
อืม
กับการที่ถ้าเราจะต้องทำมาหากินในยุควันนั้น
ใช่ ผู้หญิงไม่เท่าไรนะ ผู้ชายมานึกช่วงนั้นผมต้องโดนไปเกณฑ์ทหารไปรบต้องออกรบแน่ๆอืม
คุณต้องเกณฑ์ทหาร ส่วนผู้หญิงอย่างฉันอาจจะต้องเป็นไพร่หรือทาส
อืม อา
โอ้โห แล้วนุ่งอะไรนุ่งผ้าถุงแบบเขาเรียกอะไรวะต้องนุ่งแบบไม่ใช่นุ่งสบายด้วยนะบางทีถ้าเราเป็นไพร่หรือทาสเราต้องโจ
อา ๆกระโจมนุ่งโจมอก อืม
มีทั้งโจงกระเบน
อืม
มีทั้งนุ่งผ้าที่อย่างเงี้ยที่เหน็บเหน็บเงี้ยเหรอที่เราเห็นในละคร
ใช่ ใช่ๆ ใช่ ๆ ๆ
แต่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเป็นกิจวัตรเราต้องนุ่งได้
อืม อา ธรรมดา อืม
แต่ว่าถ้าเราไปใหม่ๆ
อืม
การนุ่งคงมีปัญหา
ใช่
และใช้ชีวิตที่อยากเคยปวดหัวและกินยา แล้วตรงนั้นเราจะบดยากินหรือยังไง
จะถูกเฆี่ยนด้วยหวาย
ตายแล้ว
<laughs>
ตายแล้วถ้าฉันต้องย้อนไปคุณผู้ฟังยังไม่ไปถึงซีนที่ไปหาสัตว์อาหารกินเลย
อืม
จะมีข้าวกินต้องทำไงก่อน
อา เราจับปลา คนไทยในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ในนามมีข้าวแต่อันนั้นน่าจะจริง
อืม
และถ้าอยากกินขนมไม่ต้องซื้ออย่างเงี้ยหรอ
เราต้องทำเอง
ต้องทำเองแต่ทุกอย่างจะเป็นไม่มีโซเดียม
อืม ใช่
จะเป็นคลีน
อืม
สุขภาพดีแต่คุณไม่มีหมอฟันนะ
ใช่ อ้าว
สามร้อยปีไม่มีหมอฟัน
อืม ไม่มี เราหาหมอยา
เราหาหมอยาอีก
แม่หมอต่าง
ถ้าคลอดหมอตำแยคุณจะได้สิทธิ์ในการคลอดแบบธรรมชาติและให้นมบุตรแบบ
ๆ หมอตำแย ใช่ ใช่
ธรรมชาติส่วนฝ่ายชายก็จะต้องไปไถไถนาป่ะ
ถูก ใช่ ต้องทำนา
เอ้ยไม่ใช่ฝ่ายชายไม่ไถนาไถนานั่นควาย
อืม
<laughs> เขาเรียกว่าทำนา
ไปทำนา ไปทำนา อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นอะไรอีก โหแค่นึกสภาพคุณผู้ฟัง เราจะกลายเป็นคนกินผักขึ้นมาทันทีไหม
อือฮึ
เพราะว่าไม่งั้นเราต้องฆ่าหมู
อืม กินน้ำพริก กินปลา
เนี่ยเราว่าเราจะหุ่นดี
เลี้ยงไก่ <chuckles>
เราจะมีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องแฟต
ใช่ แต่เราจะมีปัญหาเรื่อง อ่า อ่า กร้านแดดหน่อย
เพราะเรายุคนั้นไม่มีกันแดด
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปสามร้อยปี เราควรจะทำนวัตกรรมเพื่อขายคนตรงนั้นไหม
อือฮึ
ทำอะไรขาย
อืม
แปรงสีฟันเหรอ ยาสีฟันไหม คุณว่าอะไรจะขายได้
เขาใช้เกลือกับข่อยกันครับคุณ
ใช่ไงแต่เราก็ทำให้มันแบบมีรสชาติ
<chuckles> คุณคุณ
ผลิตมัน
คุณจะทำอะไร
อัพ
คุณจะไปหาพวก อ่า โซเดียม หรือ อ่า ไบคาร์บอเนต อะไรมาจากไหน <laughs>
เราถ้าเกิดเราก่อนไปแล้วมีชุดความรู้อยู่บ้างนะ
อืม
ก็ไปเออแต่เราจะเทียบ
สินค้าพวกนั้นคุณจะไปเอามาจากไหน โปรตุเกสเหรอ
ก็ไม่ <laughs> โลเรือสำเภามา
อืม
อ๋อเราก็ไปเอาใบสะระแหน่ไงมันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์
อืม อืม
เอามาฝนๆอย่างนี้
ปนกับเกลือ อย่างเงี้ย ตำร่วมกับเกลือ
เออแล้วก็เพราะมันก็จะได้เป็นการสีฟันแบบนั้นแล้วก็
อย่างเงี้ยเหรอ? อืม
อาจจะลดการกินหมาก
นี่แหละคุณจะสู้กับหมากยังไง ในเมื่อตอนนั้นทุกคนกินหมาก
แล้วฟันดำแล้วมันคือแฟชั่น
ฟันดำ ฟันดำคือสวย ใช่
แฟชั่นเลยอ่ะ
อยู่ดี ๆ คุณจะมา พวกเรามาขัดฟันขาวกันเถอะ
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ฟังแค่เราคิดไปอ่ะ เอาว่าครับ เราไม่มีประตูมิติอย่างนั้นนะดีแล้ว
อืม
แต่เห็นนะขนาดเราไปอดีตที่เราคิดว่าเราเคยคุ้นจากหนังสือจากอะไรนะ
อืม
มันยังไม่ได้ง่ายเลย
ใช่
อนาคต
ถึงเราจะรู้อยู่แล้วนะอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าไปเผชิญหน้าจริงๆอ่ะ
อืม
จะ
Culture shock
ใช่ป่ะ
อืม
ตายไปเลยอ่ะแล้วถ้าไปอนาคตมันก็จะหวือหวาหือหานะ
ใช่
แต่เราจะพูดกับเขารู้เรื่องไหมเพราะรูปทรงเขาอาจจะไปอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะเดินใส่ท่ออีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้
อืมใช่ ถูกเราก็ไม่รู้
นะคุณผู้ฟังเนี่ย ก็ดีกว่าคุยเรื่อง จี ดี พี อ่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย B Premium ลงทุนในธุรกิจทั่วโลกที่มีแบรนด์ loyalty สูง
พรุ่งนี้แล้วนะคะเพราะพรุ่งนี้คือวันอังคารแล้วถามว่าพรุ่งนี้ คุณขวัญไม่ได้มาเพราะคุณขวัญมาวันก่อนอุ้มอิ๋มมาวันนู้นพรุ่งนี้คือใครโตโน่นะคะกับขุนพันสามระหว่างถ่ายเรื่องนี้เขาจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะขุนพันก็เป็นอีกเขาเรียกว่าการทำงานมันก็ต้องมีพบเจอประสบพบพักมั่งอะเนาะ ไม่รู้เขาจะพบกับใครนะคะติดตามกันได้พรุ่งนี้สองชั่วโมงเต็มๆติดตามกันนะคะกับ B Premium Keyword ลงทุนธุรกิจแบรนด์ Royalty สูงทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ